สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาแจ้งความอะค่ะก็จะดำเนินคดีกับดาว TikTok รายหนึ่งอะค่ะเพราะว่าพฤติการตอนนี้ก็คือเรา ก็คือรวมกันแล้วเราคิดว่าเราถูกโกงเพราะว่ารายนี้เขาก็คือมีการเปิดเพจขายสินค้านะคะแล้วก็มีการรวบรวม เหมือนลูกค้าอะไรเงี้ยเข้าไปในกลุ่ม LINE Open Chat อะไรเงี้ยค่ะแล้วในกลุ่ม LINE ก็มีหลายพันคนแล้วก็เชิญชวนลงทุนค่ะทีนี้เนี่ยก็คือก็ ที่ผ่านมาก็คือเปิด ระยะเวลาแค่เดือนเดียวอะไรเงี้ยก็มาอ้างว่าของติดตม.ไม่สามารถเอาออกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลงทุนเกี่ยวกับอะไร
ลงทุนเขาตามที่แจ้งอะค่ะก็คือนำเข้าสินค้าเพื่อมาขายเพราะว่าเดิมเนี่ยดาว TikTok ท่านเนี้ยค่ะเขาเป็นแม่ค้าไลฟ์สดขายสินค้าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่ามีธุรกิจอื่นๆอีกแล้วก็มีเพื่อนๆแล้วก็มีนักลงทุนมีนายทุนด้วยก็คือทำร่วมกันค่ะคือเราก็เห็นที่ผ่านมาก็เห็นเขาไลฟ์สดขายของมาตลอดนะคะแล้วก็ร้านอะไรเงี้ยตามที่กล่าวอ้างทีนี้เวลาผ่านไปอะค่ะก็คือเปิดสักประมาณ1เดือนสุดท้ายแล้วก็บอกว่าของที่นำเข้าเนี่ยติดตม.ค่ะไม่สามารถเอาออกมาได้แล้วทำให้หุ้น
ได้บ้างไหมไม่เคยได้บ้างไหม
บางส่วนเคยได้เพราะว่าระยะเวลาค่ะประมาณ1เดือนที่เปิดมามันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะเวลาที่ลงเขาก็จะเปิดสักประมาณ5วัน7วันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการได้บ้างค่ะคนไหนที่ลงช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้มาบ้างส่วนบางคนนะคะก็มีการลงครั้งแรกเราไม่ได้เลยก็มีเหมือนกันค่ะ ทีนี้ก็วันนี้ก็คืออยากมา ที่นี่เพื่อแจ้งความเอาผิดกับ ดาว TikTok ท่านนี้ค่ะเพราะว่าเราคิดว่าเขาน่าจะโกงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราถามหาเอกสารอะไรพวกนี้ค่ะก็ไม่มีมาชี้แจงแล้วก็บ่ายเบี่ยงอะไรเงี้ยค่ะคือซึ่งเรามองว่าถ้าการที่ สินค้าติดตม.หรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะรับฟังได้แต่คือเขาไม่มีแล้วก็ทุกวันนี้ก็คือบ่ายเบี่ยงมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการข่มขู่ซึ่งเรามองว่ามันเป็นพฤติการที่แบบ เหมือนในเคสทั่วๆไปอะไรเงี้ยค่ะข่มขู่ว่าคนไหนที่แจ้งความเนี่ยจะไม่ได้เงินคืนนะจะทำให้คนอื่นไม่ได้เงินคืนอะไรเงี้ยก็ข่มขู่แล้วบอกว่าในแนวทางของกฎหมายอ่ะคือเขาอ่ะรู้ดีคือถ้าไปที่ ไปแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถเอาผิดเขาได้อะไรเงี้ยก็ผ่อนจ่ายไปถ้าใครคิดว่าไม่อยากได้เงินคืนอะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งความอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวเนี่ยคือหุ้นนะคะเปิดตั้งแต่ประมาณ1มิถุนาค่ะแต่ว่าส่วนตัวของเออ่ะคือลงประมาณเกือบปลายมิถุนาแล้วค่ะ ค่ะแล้วก็ มาทราบว่า คือเป็นช่วงของตัวเองที่จะต้องได้รับเงินคืนพร้อมเงินต้นแล้วก็ตัวเงินปันผลนะคะช่วงประมาณวันที่8กรกฎาคมค่ะ ระยะเวลาก็ผ่านมาประมาณ2เดือนกว่าแล้วค่ะไปเนี่ยก็น่าจะประมาณ6ครั้งได้ค่ะแล้วก็ได้ปันผลมาประมาณ5ครั้งประมาณนี้ค่ะจำคร่าวๆนะคะประมาณ5ครั้ง ค่ะกลับมา5ครั้งแล้วก็ได้ค่ะได้กลับมาประมาณ5ครั้งส่วนที่ติดอยู่ที่เขาไม่สามารถถอนออกมาได้อะค่ะอยู่3ครั้งเนี่ยชักชวนลูกค้าที่เป็นลูกค้าไลฟ์สดอะนะคะเข้าไปในกลุ่ม Line Open Chat แล้วซึ่งในกลุ่ม Line Open Chat อะค่ะมีคนสมาชิกเนี่ยประมาณเกือบ 3,000 กว่า 4,000 เนาะค่ะแล้วก็ วันหนึ่งก็มาเปิดบอกว่าเนี่ยใครสนใจที่จะลงทุนกับเขาเนี่ยสามารถลงทุนได้นะคือเขาเอาไปซื้อของนำเข้าพวกนี้แหละเอาไปซื้อของที่เขาไลฟ์สดเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็แบ่งปันผลให้ค่ะยกตัวอย่างก็คือ สมมุติรอบนี้ก็คือคุณลง 10,000 บาทคุณก็จะได้ประมาณ1รับคืน 11,000 ค่ะ ประมาณนี้ค่ะที่เราลงอะค่ะคือตอนนี้หุ้นอะเปิดตั้งแต่ครั้งมาประมาณเดือนหนึ่งนะคะตั้งแต่หุ้นที่1เนี่ยณปัจจุบันนะคะมีหุ้นประมาณ28 ครั้ง จำนวนผู้ลงทุนที่ผู้เสียหายอะค่ะประมาณ250 คนนะคะมูลค่าความเสียหายเนี่ยคือมันไม่ชัดเจนแต่ว่าตามที่รวบรวมมาตามที่เรารวบรวมมาได้เนี่ยก็คือข้อมูลมาจากตัวเขาเองอะค่ะที่เขาจะโน้ตไว้ในกลุ่ม Line Open Chat ว่าหุ้นครั้งที่1จำนวนกี่คน2กี่คนอะไรอย่างเงี้ยก็นับระยะเวลาที่หุ้นมีปัญหาค่ะตั้งแต่หุ้นที่25เท่าไหร่คะหุ้น17ถึง28ค่ะก็รวมคร่าวๆก็ประมาณเกือบ60 ล้านค่ะเกี่ยวกับการชักชวนการลงตั้งแต่ครั้งแรกอะค่ะแล้วก็ในของแต่ละคนที่ว่าลงครั้งอย่างที่เป็นตัวหุ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็น เป็นเริ่มแรกที่เขา เปิดชักชวนนะคะก็ จะมาเป็นข้อความแบบนี้ค่ะก็คือจะบอกว่าครั้งนี้เป็นหุ้นปันผลครั้งที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หุ้นละ ถ้ากรณีนี้ค่ะก็คือ 1,005 วันนะคะแล้วก็เนี่ยจะมีการรับคืนวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยระยะเวลาคร่าวๆก็ประมาณ5วัน10วัน7วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สลับกันไปแล้วก็บอกว่าเนี่ยก็เป็นการร่วมลงทุน pre-order สินค้านะคะแล้วก็ ร่วมลงทุนผู้ร่วมลงทุนเนี่ยก็คือรับปันผลเท่านั้นไม่มีความเสี่ยงอะไรก็คือไม่มีความเสี่ยงจากยอดขายหรือปัจจัยอื่นๆสนใจลงกี่หุ้นก็ได้แล้วก็แจ้งในใต้คอมเมนต์นะคะแล้วก็พร้อม ID อะไรอย่างเงี้ยค่ะในลักษณะการเปิดหุ้นทุกครั้งก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะจะเปิดหุ้น1 2 3 4ไปเรื่อยๆจนปัจจุบันนะคะมี28หุ้นค่ะพอหลังจากที่ตัวหุ้นมีปัญหาค่ะมันก็จะมีข้อความขู่อะไรเงี้ยค่ะเกี่ยวกับการแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าถ้า ใครไปแจ้งความ มันอาจจะเป็นข้อความเท็จอะไรเงี้ยเอาออกจากห้องนี้ก็คือห้อง open ห้องรวมคนเล่นหุ้นนะคะเขาบอกว่าเอาออกจากห้องอ่ะทั้งใส่ร้ายกล่าวหาด่าทอเกี่ยวกับเรื่องของ ของเขาอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ขอใช้สิทธิ์ปกป้องตัวเองก็คือจะดำเนินการตามกฎหมายจะฟ้องกับบุคคลนั้นค่ะแล้วก็จะไม่ได้รับเงิน แล้วเขาบอกว่าพอฟ้องเนี่ยเขาจะ รับแต่เงินสดเท่านั้นไม่รับคำขอโทษนะคะ เขาบอกว่าเขาจะเอาเงินตรงนั้นมาเฉลี่ยคืนให้กับคนที่เล่นหุ้นเขาบอกนะคะแล้วก็เขาบอกว่าส่วนใครที่คิดไป แจ้งความแล้วเนี่ยก็ถือว่าได้ใช้สิทธิตามกฎหมายเขาก็ไม่ได้ว่าแต่ในเมื่อมันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเขาก็จะไปจบที่ชั้นศาลเท่านั้น
ค่ะพอดีว่าส่วนตัวค่ะได้ไปแจ้งความออนไลน์ที่สอนอใกล้บ้านมาแล้วนะคะแล้ววันนี้ก็มาแจ้งที่นี่อีกตำรวจก็แนะนำว่าให้แจ้งความออนไลน์อีกรอบนึงอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็เลยแจ้งความออนไลน์ไปแล้วค่ะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้โทรมานัดให้ไปให้ปากคำที่แจ้งวัฒนะค่ะอท1ค่ะ
ก็คือใครที่ยังไม่ได้แจ้งความนะคะ อยากให้รีบเข้ามาแจ้งความอะค่ะ เพราะว่า เราจะได้รีบดำเนินการ แล้วก็ ทำให้ รวบรวมเป็นคดีนะคะ เราจะได้รีบเคลียร์ด้วยค่ะ แล้วก็เราก็ไม่อยากปล่อยให้คนที่ โกงอะค่ะ ปล่อยให้อยู่ในสังคมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะแจ้งความออนไลน์นะคะ ที่ www.thailandpolice.com อะค่ะ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่อะค่ะ จะติดต่อกลับค่ะ